สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแจกน้ำพริกกากหมู แล้วก็มาแจกขนมให้เด็กๆด้วยครับ กำไรที่ได้มาเราก็จะมาทำเป็น เอาน้ำพริกมาแจกแทนนะทุกคน ถ้ายังไงไปรับชมครับที่เดิมครับกองขยะที่เดิมครับไป ทุกคน นี่ทุกคน น้ำพริกกากหมู ลืมไปเที่ยวให้เด้
ขายได้ เยี่ยมหัว
อันนี้เอากินกับข้าวแซ่บแล้วนี่ เดี๋ยวของเด็กน้อยเอาตามร่างเด้อ ถ้ายังบ่ได้แล้วเข้ามาเอา ของเด็กน้อยเอาตามร่างเด้อ
มีขนมมีนมครับนี่ครับเป็นแพ็คครับโอเคโอ้ สงสารเด็กๆนะครับทุกคน เด็กมาก
แอบได้ แอบนี่
สงสารมากทุกคน
และเด็กน้อย
ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับทุกคนนะครับใจบุญมาก
ผู้ใหญ่เลยสิ ฝากไปให้เราเด้อ น้ำพริกกากหมู พอทุกคนซื้อเราก็เอามาช่วยทำบุญด้วยครับกำไรที่ได้มา แล้วก็ซื้อขนมนมเนยให้เด็กๆด้วยครับ
ใช่ครับใช่
สำหรับใครที่สั่งซื้อน้ำพริกพ่อใบบุญมาก็ถือว่าได้ทำบุญด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังอยากสนใจอยากซื้อ น้ำพริกกากหมูก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไลน์นี่เลยครับแล้วก็ ติดต่อมาได้ทุกที่ ทุกเวลาครับ ยังมีโปร4แถม1อยู่นะครับทุกคนฟรีค่าส่งเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู บริเวณบ้านของ คนที่อยู่ตรงนี้กันครับทุกคนว่าเขาอยู่กินนอนยังไงครับไปครับ ลมน้ำแด้
เจ้า
บ่ได้ใช้ลม
มาอยู่นี่จากปีแล้วอ่ะ
โอ้ยได้หลายปีแล้ว
ตั้งแต่น้อยพุ่น
ปีแล้วโอ้ตั้งแต่น้อยพุ่นอ่ะ
แม่นล่ะตั้งแต่อยู่ตั้งแต่น้อยตั้งแต่บ้านอยู่ตักเซ
กินนอนอยู่นี่เนาะ กินนอนอยู่นี่หว่าหรือว่าอัน
บ่
เที่ยวเที่ยวเอา
หน้าเราเรียกให้ไปบ้าน
โอ้
คนนอนอยู่นี่ก็นอน
นี่แหละนี่แหละล่มนี่
อยู่บ้านไกลแต่อยู่ของเชียงแมนก็มานอน
โอ้
นี่จะมีกระป๋องครับทุกคน
ล้านว่ะ เอาฉันเอา
เอาฟักไว้เขาจะไว้
ไป ฉัน ไปกับเอากินกับข้าวแซ่บอันนี้นะ
เจ้าเจ้า
เออ
โรงงานตั้งอยู่ไสบ่อ้าย
อยู่ไทยกันเลย
อยู่ไทยนี่บ่
นั่นแหละอยู่ไทย
แต่ก็นำเข้ามาแต่ไทยนี่เด้เนาะ
นั่นแหละ กินกับข้าวเหนียวแซ่บข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่น้ำพริก <laughs> สองใบ
ถึงแล้วนะครับ ถึง ผู้ยากไร้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแจกนะ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ ทางที่เขาอยู่นะครับ อากาศร้อนไหมเป็นยังไงนะฮะทุกคน แล้วก็สะดวกสบายหรือเปล่าครับ เรามาถามลุงคนนี้เขาดีกว่าครับ
เจ้าสบายดี
เป็นอย่างไรลุง อยู่นี่ด้นหรอบ่ลุง
โอ้ดนแล้วอยู่นี่ได้17 18 ปีนี่แหละ
โอ้เราเขาเก็บขยะค่ายนี่มันเอาประเภทอะไรเด้
อยู่นี่ ประเภทนะโอ้ตะกี้ลายโอ้ ว่าแต่ประเภทนี้เนาะอันนี้
อ่า
พลาสติกนี่ยางนี่
เป็นกระป๋องเนาะ
กระป๋องเป็น มันยะเป็นเหล็กเป็นถุงยางเป็นเป้า
เหล็ก เป็นเป่า
ถุงยางดำถุงยางแดงถุงยางสีเอาหมด
กระสอบครับ อ๋อ
ผสมกัน แยกนี่ แยกแต่ละเป้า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 ถุงยางถุงยาง ยัดเป้ายัดป้าเป็นกองแล้วเข้ามาสั่ง
แล้วมีรถฮับซื้อบ่
มี เจ้ามาซื้อนี่คำพัน
อ๋อ อืม
หัวหน้าผู้มูลเขานี่แหละ
อืม
ก็ขึ้นกับโครงการรัฐนี่แหละ ขึ้นกับไฟรัฐเขานี่แหละ นั่นแหละ
เราเวลาอยู่นี่ฝนตกฟ้าลมยังเด้เป็นอะไร
เอาฝนตกฟ้าลมก็อยู่แห้งคันอยู่บ่ได้ก็ พาลูกพาเมีย ไปเฮือน ไปบ้านเพิ่น
อ๋อ
โอ้เขาเป็นอย่างปกติธรรมชาติธรรมดานี่ก็อยู่นี่
อ๋ออ๋อ
แบบดินฟ้าอากาศแบบนี้นะ <laughs> นั่น
แล้วยามร้อนมันก็ร้อนแฮงบ่น่ะ
ธรรมดานี่
น้ำใช้หยังก็มีสะดวกติ
น้ำใสก็หักมีน้ำห้วยหั่นบ่มีฝนก็มีฤดูแล้งแท้บ่มี
อ๋อ เป็น
นักเอาใส่น้ำโครงการลุ่มพุ่นแหละน้ำปั๊มพุ่นแหละ
อืมๆโอเคโอเค
<laughs>
โอ้ทุกคนครับนี่ครับอาชีพ
โอ้คือตะกี้สบายโอ้ตะกี้ราคายางนี่ละมัน ต้องนี่โล2,000 กีบตะกี้
โล2,000กีบเนาะ
นี่มันลดแล้วโล700 800ซื้อ บ่เฮ็ดบ่มีไอ้แนวเฮ็ด เฮ็ดแนวนี้เฮ็ดให้ก็บ่เฮ็ดนะ เคยเฮ็ดอยู่แต่บ่กุม เฮ็ดให้หมดปีหมดซัวบ่กุมลูกกุมเมีย
อืม แต่เนาะ
กุมหน้ากุมหลังกุมแอวหั่นเงื้อๆนะ
พา
แต่ก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ประจำอยู่สนามนี่ อันนี้ที่ห้านี่ อันมันโอ้ยังแค้นเฮาเป็นกว่าน้อยหนึ่งเครื่องนุ่งก็ได้มันยังก็มี
อ่า นี่ครับทุกคนอ๋อลำบาก
คะแนนมันเก็บมันใส่มันได้
ลำบากมากทุกคนนะครับสู้ชีวิตด้วยกันครับสู้ชีวิตด้วยกันครับเนี่ย
เนี่ย แม่นแล้ว บางทีก็คงฮอดโครงการนี้มาช่วยเหลืออันนี้แหละช่วยเหลือส่งช่วยเหลือสิ้น ช่วยเหลือเนี่ยครบเนี่ยกินนะฮะ
ครับ ใครมีเสื้อผ้านะครับใครมีเสื้อผ้า
บริโภคอาหาร
อะไรก็ได้นะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับเป็น รองเท้าเป็นเกิบเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ได้นะครับ มาแจกช่วยเหลือกันนะครับทุกคนครับได้บุญนะครับ งั้นคลิปนี้ก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็ ช่วยเหลือติดตามพวกเราต่อไปนะครับผมสำหรับคนสู้ชีวิตครับขอบคุณครับลุง
จ้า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 
จะขอบใจไล่
จ้า
โอ้ ครับอันนี้มันเปเปยังเกาะเนี่ย โอ้กระป๋องครับทุกคนนะครับ โล 2,000 กีบนะครับทุกคน อันนี้นะ ไม่เชื่อนะโอ้บนึงก่อน เดี๋ยวอย่าให้ตัวกับให้เดี๋ยวบนึงก่อนบนึง เป็นอะไร เป่ามีเป่าอันนี้เนาะเชื่อนี่เนาะ
เป่านี่เอาเพียงยิบสี่อย่าง
ไปยิบสยาม
เด้อ
เจ้ากันนอนอยู่นี่เลยวะ
ว่าเฮือนที่ย่านลุ่มพุ่น
น้ำพุ่ง
เจ้าอยู่ย่านลุ่ม
อันนี้มาพักเฮ็ดเวียกซื่อๆติ
เด้อเด้อ
ขอบใจ โอ้ฮอนโอ้หนอนี่เนาะ
แม่นล่ะฮ้อนทุกอย่าง
ฮอน
ฝนบ่ตกก็เอาสุดจ้า
ยังไง